นั่นไง นี่ไง ก็สวัสดีพี่ท่านนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลงเรือเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะวิ่งไป หมายซังนะครับ ตอนนี้ก็ลงเรือกันที่แหลมหน้าโซวิเทลนะครับ ตอนนี้มีคู่ลำอีกลำหนึ่งอยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะตะลุยหมายซังกันนะครับ ไปดูกันหน่อยครับซัง เชื้อจะเยอะหรือว่าปลามี ตัวอะไรให้ผลงานให้เราบ้างนะครับวันนี้ก็มากับเช่นเดิมนะครับ มากับเหยื่อต้นน้ำ Fishing Tackle นะครับ ผู้สนับสนุนหลักของช่องนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ เปิดซาวเปิดอะไรเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับ นี่ครับเราไปกับซาวลอเลนนะครับอีเกิล5 นิ้ว บรรยากาศ ครึมๆนิดๆแต่แดดกำลังออกแล้วนะครับแดดกำลังมาแล้ว โอเคครับ ไปเดี๋ยวเข้าหมายกัน ไปเจอผลงานกันที่หมายครับ นี่เราก็มาถึงสังเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สังหรือว่าที่ว่าเรียกกัน ทั่วไปก็คือบ้านปลานะครับ ตอนนี้โอ้โหน้ำเดือดมากรอบสัง เดี๋ยวมาขุดหากันดูครับ เจอตัวหรือเปล่า ซาวร้องดังมาก นู่นนะครับดูน้ำเดือดน้ำเดือดดูโอ้โห เดือดไปหมด โอเคครับเดี๋ยวหาตัวกัน โดนแล้วครับโดนแล้ว อะไรวะกลางน้ำเลยกิน โอ้โห แข็งจังวะ เฮ้ย แข็งจังวะ น่าเป็นนางแข้งนะ ส่วนกลางน้ำเลย ไหนไปไหน หน้าวางแข้ง เอาพันกันมาตัวเม็ด วางแข้งบ่ช่วยนัด โอ้ย โอ้ยตัวเป็นโล โอ้ย เรียบร้อยครับ กระตัก7 กรัม เต็มปาก โห อุกตุกนั่นนิดเดียวเองอะ โอ้ ฮะ แล้วไม่ลงที่ <laughs> เราไม่ดีมาไม่ปลอมที่ เหนียวอะไรเบา เรียบร้อยครับ ตัวยังใหญ่ อันนี้ก็ปั่นหาไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เราทิ้งสมอไว้แล้ว สังจะอยู่ด้านหลังเพราะว่าตอนนี้น้ำกำลังลงนะครับ เราต้องอยู่หัวน้ำนะครับ น้ำไหลไปหาสัง ปลาจะอยู่ด้านบน โอเคครับเดี๋ยวเคาะหาไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันต้องเจอตัว จับประหลาดนี่แน่นอน จับประหลาดจับประหลาด วันนี้ก็อากาศดีนะเมื่อเช้ามืดๆนิดๆแต่ตอนนี้ก็แดดออกเปรี้ยงไปแล้ว อากาศดี ช่วงจังว่าปลามันกินพอดี ปลามันยิกกัน ปลายิกปุ๊บอันนี้ก็เอา โดนมาแล้วพี่น้องคุณผู้ชมครับโดนแล้วครับ พาร่อนแล้วครับพาร่อนแล้วครับ <laughs> พาร่อนแร่เลยครับพาร่อนแร่เลย เฮ้ยปั่นกองเบาไหม หุ่นเลยขึ้นเร็ว ไปไหน มานี่ อู้ใส่สวยๆเลย ใส่สวย นี่ครับ กระตักนะครับ7 กรัมจากค่ายต้นน้ำครับโอ้โห เบ็ดปลูกสำเร็จไซลอนนะครับตัวนี้เบอร์8โอ้ใส่สวยๆหางแข็ง หางแข็งก็บางแข็ง นี่ก็ ย่างทำเค็มนะสดเลย สวดๆเลย อย่างอร่อย น้ำถ้วยเลยทีนี้ มีกลางน้ำกลางน้ำกลางน้ำ เชื่อมาแล้วกลางน้ำ
วันนั้นเราก็อยู่แถวนี้นะ
ฮะ
วันนั้นเราก็อยู่แถวนี้นะ
มันเนี่ยเราอยู่แค่นี้แต่เราถอยลงไปล่างอีกนิดนึงเลย นี่อยู่ประมาณอยู่นี่แหละวันนั้นนะโอ้กลางน้ำเพียบเลย แต่มันกินไม้ตอนนั้นแหละ นี่เชื้อมันมาแล้ว มาเป็นเส้นมาเลยเชื้อมัน โอ้โหสาวลั่นสาวลั่น มาเป็นก้อนเลย โอ้เพียบเลยทีนี้ ตรงนี้มันโดน เฮ้ยน่าโดนมากเลยดอกนี้ เพียบเลยมา อุ้ยบ่าวโดนแล้วครับบ่าวโดนแล้วบ่าวโดนแล้ว พี่บ่าวโดนแล้วพี่น้อง โดนมาแล้วอุ้ยกดนักจังวะ
จับเลย
<laughs> กดนักจังวะ สู้นัด
ไม่ยอมด้วย
สู้นัดเลย อุ้ย นู่นไงขึ้นเร็ว ขึ้นเร็วขึ้นเร็วน้ำเดือดครับน้ำเดือดหางแข็งน้ำเดือดครับพี่น้อง คุณผู้ชมครับน้ำแข็งน้ำเดือดครับโอ้โห หางแข็งน้ำเดือดครับ โอ้ลูกปลาโดดทัวมันไม่เลย หางแข็งน้ำเดือดครับ ไม่ต้องรอแล้วครับตีสับไปเลยสับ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  <laughs> ไอ้น้ำเดือดวันนี้ไม่ค่อยกัด นี่ตีแคสใส่มาลาย เฮ้ยยังไม่ขึ้นอีกตอนนี้ยังไม่ขึ้นอีก โอ้ยนั่นละข้าวจ้วมมาแล้ว หางแข็งน้ำเดือดโอ้ตัวเป็นโล่อะ โอ้ย เป็นโล่อะตัวเดียว ไหนไว้ไม่เห็นมังกิงของเราเลย โอ้ยเหยื่ออะไรครับพี่น้อง สละ จัดมาอีกแล้ว
7 กรัมอีกแล้ว
สละ 7 กรัมครับพี่น้อง รออีกแล้วอุ้ยตัวเป็นโล่อะ โหลว่าเหมือนกัน โอเคครับดูครับดูครับหางแข็งน้ำเดือดครับหางแข็งน้ำเดือด หมูมันเดือดจริงๆอ่ะ โอเค มาชมกันต่อ หางแข็งน้ำเดือด โอ้สาวร้องลั่นเลยเต็มหน้าจอเลย โอ้เฮ้ยหนูเยอะเวลหนูเยอะเวล หางแข็งน้ำเดือดหางแข็งน้ำเดือด หนูเยอะเวล หนูเยอะเวลหนูเยอะเวล ฮะขึ้นเลยเราขึ้นเลยเราขึ้นเลยเรา ขึ้นเลยเราเก็บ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 โอ้โห เออแมววะ โอ้ยตามมากัดตามมากัด โหเดือดมาก มองเม่นนะ คนนี้นะตามมากัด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  นี่ไงนี่ไงกัดน้ำมุกเลยนี่ไงกัดน้ำมุกเลย สี่เวลลุงสี่เวล ลุงสี่เวลโอ้ยนี่สี่คนไอ้นี่วะ ใช่คนกอ โอ้ยเดือดมาก นี่มาแล้วดิ <laughs> นู่นไปข้างหน้าแล้ว โอ้ยเดือดมาก โอ้ยเดือดสุดๆเลยวันนี้ โอ้ย สวดเดือด โคตรเดือดโคตรเดือด โอ้ดูน้ำเดือดนู่น โอ้ย โอ้ ไม่ค่อยยอมเว้ย โอ้โอ้ โอ้โห ใส่สวยเว้ยน่ะ มานี่ อุ้ยหมูสั้นไปแล้ว <laughs> หมูสั้นไปแล้ว โอ้โหเดี๋ยวมันเดือดเดียวนู้น เอาไม่ทันว่ะ มันขึ้นเร็วขึ้น นู่นขึ้นหน้าแล้ว นั่นไง นี่ไง โอ้โหลองจากลองจาก ลองจาก ลองจาก มานี่ โอ้ย โอ้โห เอ้ยเฮ้ย มันกระตุกทำไมวะ เมื่อกี้เต็มปากไป มาแล้วโดนมาแล้วลอยลำแคสเลยครับแบบนี้ โอ้ย ใส่สวยๆ โดนมาอีกแล้ว โดนมาแล้วขึ้นต่อหน้าต่อตามันจะเหลืออยู่เหรอ ขึ้นยั่วต่อหน้าต่อตา โอ้ย เรียบร้อยเลยครับแบบนี้ กระตัก7 กรัม สีเหลืองแสง โอ้ นี่ครับเต็มปากเต็มคำ โอ้ แต่ก็ยังได้เอาตา เอ้ย ขึ้นแป๊บเดียวก็ยังได้ตัว โอ้ใส่สวยๆต้องพีนเลยวะ หางแข็งใส่สวย โอ้โอ้โอ้ โดนอีกแล้ว ไม่บักแต่กระบาลเลย โอ้ย หางแข็ง โอ้โหน้ำก็เดือดนะครับ ปลาขึ้นอย่างดุ แต่สุดท้ายก็ต้องตัดใจเข้าบ้านนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปตลาดต่อ มีงานต้องทำอีกนะครับ โอเค วันนี้ก็ถือว่าได้มันเลยวันนี้ หางแข็งล้วนๆกับหมายซังนะครับไต่นัดแนะนำมา โอเคครับถือว่าผ่านเลยครับซังนี้ หางแข็งชุกชุมมาก โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ